สวัสดีครับ ผมทีมงานฝ่าย service จากบริษัท Entech Associate นะครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งาน Testo Comfort Software Basic ห้าจุดศูนย์ นะครับ โดยลักษณะไอคอนจะมีลักษณะหน้าตาดังนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีโปรแกรมตัวนี้สามารถติดต่อขอรับได้ที่บริษัท Entech Associate หรือว่าดาวน์โหลดได้เองนะครับ โดยให้เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เทสโต้ลิมิเต็ด ดอท คอม นะครับผม จากนั้นเลื่อนลงมาหาคำว่า Download Center ทางซ้ายมือนะครับ กดคลิกเข้าไปครับ และเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ หาคำว่า Datalogger นะครับ ในส่วนข้างล่างนี้นะครับ จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลด Comsoft Basic ห้า เอส พี สี่ for Datalogger นะครับ ให้กดคลิกและดาวน์โหลดและเซฟไว้ในเครื่องนะครับผมสำหรับคอมพิวเตอร์บางเครื่องนะครับ เมื่อต่อสาย ยู เอส บี กับ Datalogger แล้วเนี่ย ไม่ขึ้น driver นะครับ หรือมีเครื่องหมายตกใจนะครับ ในส่วนของตัว driver นะครับ เราต้องโหลดอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น Testo ยู เอส บี Driver เวอร์ชัน สองจุดแปด นะครับ กดคลิกที่ลิงก์นี้แล้วดาวน์โหลดเก็บไว้ที่เครื่องและ install ตามปกติเลยนะครับผม ใน ยู อาร์ แอล นี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการลำบาก ผมได้ครอป ยู อาร์ แอล นี้ไว้ในส่วนของ description ในใต้ YouTube นี้นะครับ ลองกดขยายคำว่า description และหาลิงก์ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม หลังจากเรา install โปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ จะมีไอคอนรูปนี้ขึ้นมานะครับผม ก่อนการใช้งานโปรแกรมนะครับ แนะนำให้ต่อ Datalogger กับคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นดับเบิลคลิกที่ไอคอนรูปนี้เพื่อเป็นการเริ่มการทำงานของโปรแกรมได้เลยนะครับผม รูปร่างหน้าตาโปรแกรมนะครับ จะมีลักษณะดังนี้นะครับผม อย่างที่เห็นเลยนะครับ จากนั้นให้เรากดคำว่า Connect Instrument นะครับ ในหน้านี้นะครับ จะมี Datalogger หลายรุ่นมากนะครับ โดยเมาส์สีเขียวที่ผมชี้อยู่ในหน้านี้นะครับ ก็คือ Testo หนึ่งเจ็ดสี่ ซึ่งเป็นตัวเวอร์ชันเก่านะครับ ก็คือเป็นโมเดลเก่านั่นเองนะครับสำหรับอีก สอง ตัวนี้ก็เป็นโมเดลเก่าเหมือนกันนะครับผม แต่ในวันนี้ที่ผมใช้ต่อกับโปรแกรมนะครับ ผมใช้เป็นโมเดล Testo หนึ่งเจ็ดห้าทับหนึ่งเจ็ดหก ซึ่งเป็นโมเดลใหม่นะครับ ผลิตออกมาในหลังปี สองพันสิบ นะครับผม จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนไปกดคำว่า Connect ครับ และรอสักครู่หนึ่ง ถ้าตัว Datalogger Connect กับโปรแกรมได้นะครับ จะขึ้นในลักษณะหน้าจอ Show Instrument และหน้านี้ขึ้นมานะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า Connect ไม่ได้อาจจะมีเป็น Message Box ขึ้นมาหรือ Error Box ขึ้นมานะครับผม หลังจากที่ Datalogger Connect กับโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ จะโชว์หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับผม หน้านี้นะครับจะบอกถึงชื่อของ Datalogger ตัวนี้นะครับ สถานะการดึงค่าออกมาครั้งสุดท้ายนะครับ ว่าดึงค่าออกมาวันที่เท่าไหร่และเวลาอะไรนะครับผม โชว์สถานะแบตเตอรี่นะครับ serial number firmware version นะครับ แล้วก็ Datalogger เนี่ยทำงานอยู่ในโหมดไหนนะครับ ในหน้า measurement นะครับ Storage Cycle นะครับ ก็คือ การที่เราให้ Datalogger นะครับ เก็บค่าทุกๆกี่วินาทีนะครับ Number of measuring channel ก็คือ Channel ที่เราเปิดให้ Datalogger ไว้นะครับ โดยในรุ่นที่ผมใช้อยู่นี้นะครับผมเป็นรุ่น หนึ่งเจ็ดหก ที สี่ สามารถเปิดได้สูงสุดถึง สี่ Channel นะครับผม Number of measure value ก็คือ Datalogger นี้นะครับ เก็บค่าไปหมดแล้วกี่ค่านะครับ Memory usage นี่ก็คือใน Datalogger นะครับ จะมี Memory อยู่หรือจะมีหน่วยความจำอยู่นั่นเองนะครับ โดยเราสามารถเช็คได้นะครับว่า Datalogger ตอนนี้เก็บไปแล้วทั้งหมดกี่ค่านะครับ ก็คืออยู่ในช่องบนนะครับ และช่องล่างนะครับ ก็คือค่าสูงสุดที่ Datalogger ตัวนี้เก็บได้นะครับผม หลังจากที่เราเข้าใจในหน้านี้นะครับ ต่อไปเราจะมาสู่ในหน้าของการตั้งค่านะครับผม ให้เราเลื่อนทางซ้ายนะครับ เลื่อนคำว่าหาคำว่า configure instrument นะครับผม เลื่อนเข้าไปได้เลยนะครับผม กดคลิกเข้าไปเลยครับ เราจะเจอหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับผม ลักษณะที่เห็นอยู่นี้นะครับ ใน Datalogger ผมนะครับ อยู่ทำงานอยู่ใน Record Mode นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถเช็คได้ตั้งแต่ Operating Mode Logger ตรงส่วนนี้แล้วนะครับผม ถ้าเจอในลักษณะนี้นะครับ ให้เรา Stop Measurement ก่อนนะครับผม โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจในทีละช่องกันนะครับผม ช่องแรกนะครับ Start Criteria ก็คือให้ Datalogger ทำงานยังไงนะครับผม อันแรกสุดก็คือ Start Time ก็คือเรากำหนดเวลาและวันที่ให้ Datalogger ทำงานเองนะครับ ถ้าเลือกอันที่สองก็คือเรากดปุ่ม Go นะครับบน Datalogger ทิ้งไว้ สาม วินาทีนะครับผม Software Start ก็คือถ้าเรากดเลือกตัวนี้นะครับ เวลาเรา transfer ข้อมูลเสร็จนะครับผม ปุ่มนี้จะกดขึ้นมา จะแสดงให้เห็นขึ้นมาและกดเพื่อเริ่มการทำงานของ Datalogger นะครับผม Formula นะครับผม ก็คือเราสามารถให้ Datalogger นะครับ เลือกเป็นแบบ Format Formula ได้นะครับ ว่าเราจะเลือกให้มันทำงานแบบไหน คือตั้งแต่ Channel หนึ่ง มีอุณหภูมิมากกว่าเท่านี้ หรือน้อยกว่าเท่านี้นะครับผม อันนี้แล้วแต่ตาม User ใช้งานนะครับผม โดยปกติแล้วที่เราเริ่มใช้งานเนี่ย เราจะเลือกส่วนใหญ่จะเป็น Software Start หรือว่า Start Button on Instrument นะครับผม ส่วนอันที่สองนะครับ Stop Criteria นะครับผมก็คือเงื่อนไขของการหยุดการทำงานของ Datalogger นะครับ ถ้าเลือกอันแรกนะครับ Memory Full ก็คือถ้า Memory เต็ม Datalogger จะหยุดการทำงานตัวมันเองนะครับ อันที่สองครับ Circular Buffer Memory ก็คือ Datalogger เนี่ยจะไม่หยุดการทำงานเก็บค่าทับไปเรื่อยๆนะครับ จะหยุดการทำงานก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่หมดนะครับ อันที่สามนะครับ คือเรากำหนดค่าว่า Datalogger นะครับ เก็บค่าได้สูงสุดเท่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ถ้าเราตั้ง สิบ ค่าก็คือหมายความว่า Datalogger เก็บ สิบ ค่าปุ๊บ Datalogger จะหยุดการทำงานนะครับผม ช่องนี้นะครับ Storage Cycle ก็คือช่องไว้สำหรับการที่ให้ Datalogger เก็บค่านะครับ ว่าเราจะให้ Datalogger เก็บค่าทุกๆ กี่วินาที กี่นาที หรือกี่ชั่วโมงนะครับ Datalogger ทุกรุ่นนะครับ ตั้งค่าได้ต่ำที่สุดก็คือ สิบ วินาทีนะครับผม Unit นะครับก็คือหน่วยของการวัดนะครับ เราจะเลือกเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่ทาง User ใช้งานนะครับผม Channel Setting นะครับ อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับ ว่าผมใช้รุ่น หนึ่งเจ็ดหก ที สี่ นะครับผม ผมสามารถเปิดปิด Channel มาได้ถึง สี่ Channel และถ้า Channel ไหนไม่ใช้เราสามารถ off มันได้โดยกดขึ้นมาแล้วกด Switch off นะครับผม ในส่วนนี้นะครับสามารถตั้งชื่อได้นะครับในแต่ละ Channel และสามารถตั้ง Alarm นะครับ Lower และ Alarm Upper ได้นะครับผม ต่อไปนะครับเห็นแถบข้างบนที่ผมชี้นะครับ คือช่อง Instrument Configuration นะครับ ช่องนี้เราสามารถใส่ชื่อของ Datalogger ตัวนี้ได้นะครับผมและและ description นี้ได้ นอกจากนั้นนะครับ บางเครื่องหรือบางรุ่นนะครับ มีโหมดคล้ายๆประหยัดพลังงานนั่นคือว่าโดยปกติแล้วแบตเตอรี่ครับ จะกินแบตในเมื่อถ้าในหน้าจอของ Datalogger เนี่ยโชว์ตัวเลขอยู่ เราสามารถสั่งให้เปิดตลอดหรือปิดตลอด หรือว่าเปิดทีละ ห้า วินาทีแล้วก็ดับลงก็ได้นะครับผม หลังจากที่เรา config เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากด transfer to instrument นะครับ โปรแกรมนะครับจะขึ้น message box ขึ้นมาจะถามว่าอ่าตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราโปรแกรมหรือคอนตั้งค่าตัวนี้เข้าไปนะครับ ค่าที่เราเคยเก็บเอาไว้นะครับ จะทำการถูกล้างไปหรือว่าถูกเคลียร์ทิ้งไปนะครับ ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าเราได้ดึงค่าเก่าไว้แล้วนะครับ ให้เรากด cancel ออกก่อน แล้วเลือกไปที่หน้า evaluating นะครับผม ในหน้านี้นะครับจะเป็นการดึงค่า data logger นะครับ โดยถ้าเรากด import measurement data นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราเลือกจะเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บตัวไฟล์นะครับ ที่เป็น วี ไอ ทู ไฟล์ก็คือเป็นไฟล์ของ data logger นะครับ ในส่วนนี้ผมให้เซฟไว้ที่หน้าจอนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากด import นะครับ มันก็จะ import ให้เลยนะครับผม กดตรงนี้นะครับ start import นะครับ มันก็จะ start import ให้นะครับ จะคือจะแสดงให้จะเห็นว่านะครับ จะมีโชว์ channel แล้วก็โชว์กราฟนะครับ ในส่วนนี้ผมไม่ได้ต่อ thermocouple ไว้นะครับ มันจะเลยไม่โชว์ค่านะครับผม ถ้าเราต้องการที่จะเอาค่าหรือว่ากราฟนี้นะครับ เอาไปเป็นรายงาน Excel เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยกดปุ่มเครื่องมือทางขวามือนะครับ กดเลื่อนลงมานะครับ กดคำว่า report นะครับ แล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ report เป็นตารางออกมาตารางข้างล่างนี้นะครับ หรือเราจะต้องการเป็นแบบตาราง หรือว่าเราต้องการกราฟ เราสามารถเลือกได้จากตรงนี้นะครับ โดย format ที่ออกมานะครับ จะเลือกได้เป็น พี ดี เอฟ เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ Excel นะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการแบบไหน นะครับผม อ่าในหน้าอันนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราสามารถกำหนดสีของเส้นกราฟได้นะครับ ในแต่ละ Channel นะครับ สามารถกดที่ Measurement Channel แล้วก็ตั้งค่าหรือว่าทำ marker ได้ทั้งหมดนะครับผม Diagram Setting นี่คือเวลาเราใช้กับโปรแกรมตัวนี้เราสามารถยิงจุดไปได้ว่าณเวลาเท่านี้ค่าเป็นเท่าไหร่ได้เลยนะครับ ผมจะอยู่ในส่วนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราดึงโปรแกรมออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับไปหน้า Instrument ถ้ากลับมาหน้านี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องไปกดคำว่า disconnect นะครับ ให้กดไปที่ configure instrument ใหม่นะครับ แล้วกด transfer to instrument นะครับ แล้วกดโอเคเลยครับหลังจากเราดึงค่า หลังจากนั้นให้สังเกตที่หน้าจอของ Datalogger นะครับ จะขึ้นคำว่า wait อยู่สักครู่หนึ่งนะครับผม จนกว่าตัวเมาส์นะครับ จะหยุดหมุนนะครับผม หลังจากที่เมาส์หยุดหมุนแล้วนะครับ ผมตั้งเป็นแบบ Software Start จะมีปุ่ม Start Measurement ให้นะครับ ก็คือเปิดการทำงานของ Datalogger นั่นเอง ให้เรากดเปิดการทำงานของ Datalogger เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ หน้าจอนะครับ จะอยู่ในโหมด อาร์ อี ซี คือ Record นั่นเองนะครับผม รอสักครู่หนึ่งนะครับผม หลังจากที่เราตั้งค่าและเริ่มการทำงานของตัว Datalogger เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดปิดโปรแกรมไปได้เลยนะครับผม หลังจากนั้น